หลักการที่แท้จริงการเล่นพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั้นก็ต้องมี ความเข้าใจที่แท้จริงนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ ค่อนข้าง พบน้อยมากทีเดียวนะครับ พระนี้จะเป็นองค์ใหญ่มากทีเดียวแล้วก็เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง องค์ที่ปิดตานั้นจะหุ้มหน้านะครับลักษณะหุ้มหน้านั้นก็มีความชัดเจนเหมือนกันแต่องค์นี้ลักษณะของ ท่านก็ดู ท้องนะครับ ขัดสมาธิทรงพระพิมพ์พระนะครับลักษณะของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ก็ดู ลักษณะ ต้องพิจารณาที่เนื้อจริงๆนะครับบางครั้งทุกอย่างนั้นก็ มีความชัดเจนให้ดูนะครับเพราะว่าผมนั้นคือหนึ่ง พระองค์ใหญ่อย่างนี้ก็อยากให้ดูเนื้อบ้างนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้พบเจอ นะครับ เมื่อทุกท่านพบเจอแล้วท่านจะได้รู้นะครับเห็นไหมครับเนื้อของท่าน ครับจะมีความ งดงามทีเดียวนะครับนี่ก็ ปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมเห็นไหมครับว่าส่งลักษณะนั้นท่านนั้นต้องพิจารณาที่เนื้อที่แท้จริงทีนี้ก็ดูด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ ก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นจะมียันอุนะครับยันอุนี้ บางครั้งทุกท่านนั้นก็ยังไม่เคยพบนะครับ นี่ก็ดูนะครับเห็นไหมครับว่าลงยันอุด้วย แล้วก็ตามร่องตามอะไรก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับความเก่าความอะไรดูความเก่าไว้นะครับนี่เป็นองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ยังมีความเก่า ลักษณะของพระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านต้องดูที่ทรงและพิมพ์นะครับก่อนจะดูพระองค์เล็กกันนั้นก็ให้ทุกท่านนั้นพิจารณาที่หลักการที่แท้จริงนะครับ ถ้าทุกอย่างท่านพิจารณาที่หลักการที่แท้จริงนั้นท่านก็ จะได้พบพระ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมนี้เป็นของวัดสะพานสูงนะครับ ถ้าอย่างนี้นี้จะหาได้ยากมากทีเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นประคำหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนั่งนับมานานเหมือนกันนะครับประคำนั้นก็ อยู่ที่128นะครับถ้ารวมเม็ดใหญ่ตรงที่ผูก หลวงปู่เอี่ยมไว้ก็ประมาณ129เม็ดนะครับนี่ก็เป็นประคำที่ สมบูรณ์ทีเดียวทั้งเชือกทั้งประคำนะครับ พระที่สมบูรณ์อย่างนี้ก็หาชมได้ยากทีเดียวเพราะว่าเป็นของเก่านะครับ นี่ก็ประคำ นะครับ ลักษณะของประคำนั้นเห็นไหมครับ จะเหมือนจานดาวเทียมทีเดียวเห็นไหมครับ แล้วก็มีลงรัก ก็ปิดทองนะครับ ลักนี้ก็ ลักจะเคลือบบางๆนะครับเคลือบบางๆทีเดียว เวลาทุกท่านพิจารณาประคำเม็ดนี้ นี่ก็เป็น ประคำเนื้อกะลานะครับเนื้อกะลาเนื้อกะลานั้นจะหา ได้ยากมากนะครับ นี่ก็ดูนะครับ เห็นไหมครับลักษณะเม็ด เห็นไหมครับ เม็ดจะมีความเก่านะครับ เส้นนี้ก็ตกอยู่ประมาณ129 เม็ดทีเดียวนะครับก็ถือว่า ก็ยาวสวมใส่ได้สบายๆเลยนี่ครับดูประคำแล้วก็ดูเชือกนะครับ เชือกที่ถักนะครับเห็นไหมครับ ถักเชือกแล้วก็แขวนนะครับ ด้านในยังเห็นทองเลยนะครับตรงเชือกเห็นทองชัดทีเดียวครับแล้วก็ลักษณะทุกอย่างนั้นท่านดูเชือกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดูพระกันเพราะว่าพระนั้น ค่อยดูตามหลังให้ดูเชือกนะครับสังเกตเชือก เพราะว่าเป็นของวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้จะค่อนข้างจะหายากมากทีเดียวนี้ผมก็จะเอามาให้ดูกันเพื่อทุกท่านนั้นได้พบเจอนะครับเพราะว่าเป็นของมี ของดีที่ล้ำค่ามากทีเดียวในครั้งนี้ทุกอย่างนั้น ทุกท่านนั้นดูนะครับว่าเนื้อของพระนั้นดูนะครับ เก่าเก่าจริงแล้วก็เห็นเนื้อเลยนะครับเห็นไหมครับช่วงปิดตาเห็นไหมครับว่าจะมีรอยทีเดียวให้เราเห็นแล้วก็ลักษณะนั้นการปิดตานั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านนั้นจะพิจารณาเนื้อพระได้เห็น ชัดทีเดียวนี่ก็ทรงลักษณะดูนะครับ พอทุกท่านพิจารณาเสร็จทุกอย่างแล้วท่านนั้น ก็ต้องดู ด้านล่างด้วยเห็นไหมครับด้านล่าง ชัดทีเดียวนะครับเพราะว่าผมนั้นคือให้ดูนั้นผม ไม่ได้ปิดบังเลยนะครับ ผมอยากให้ดูแล้วก็ได้รู้นะครับเผื่อทุกท่านเจอ สภาพอย่างนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากเลยแต่ว่าพระนั้นเก่ามากแล้วก็เบาด้วยนะครับเบาจริงๆแล้วก็ดูที่เชือก นี่ครับ เชือกนั้น ให้ดูกันเลย ว่าการถักนั้นคือเขาถักอย่างไรสมัยนั้นเห็นไหมครับการถักเชือก นะครับ ทุกอย่างนั้นท่านพิจารณาได้ที่เชือกก่อนเลยก็ได้นะครับแต่ท่านยัง ไม่ได้ดูพระท่านก็เอาเชือกมาพิจารณาดูความเก่าหลักการที่แท้จริงนะครับหลักการที่แท้จริงนั้น เขาจะดูความเก่าของเชือกนะครับว่าเชือกนั้นลักษณะการถักนั้นถักแบบไหน ครับ ถ้าเขาดูการถัก ว่าได้พบเจออย่างนี้เป็นองค์แรกในการถักเชือกนั้น เขาก็จำได้แล้วนะครับว่าเป็นของวัดสะพานสูงทีเดียว นี่ก็ลักษณะด้านหลังดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ค่อยดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับด้านหลังนะครับ ต้องดูนะครับว่า เนื้อพระนั้น เนื้อเช่นไรนะครับเนื้อเช่นไรเราก็ ดูให้ชัดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับการวิเคราะห์นั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าเราวิเคราะห์พระออกเชือกออก นี่ก็ถือว่าหลักเกณฑ์ถูกทางพอดีทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นการดูเชือกแล้วดูด้านหลัง จบหมดแล้วทีนี้ทุกอย่างท่านก็เข้าใจแล้วก็ไปดูที่หลักการที่แท้จริงนะครับ หลักการที่แท้จริงคือ 1ต้องดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ดูทรงนะครับ ทรงถูกพิมพ์ถูกนี่ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับแล้วก็ดู นะครับทรง ดูพิมพ์ดูทรงในการปิดตาเห็นไหมครับ ปิดตานี้ก็ชัดเจนทีเดียวครับเพราะว่าเป็น พระนี้เก่ามากจริงเก่าจริงๆแล้วก็สภาพพระนั้นเบาทีเดียวนะครับ นี่ก็รวมทั้งเชือก แล้วก็ รวมทั้งเม็ดกะลา ก็เบานะครับไม่หนักเลยนะครับเบาจริงๆพอดีผมถ้ามีตาชั่งผมก็จะชั่งให้ดูเลย ก็ดูองค์ใหญ่ดูครับองค์ใหญ่ลักษณะองค์ใหญ่ปุ๊บ เราก็เอามาเปรียบเทียบกับองค์เล็กได้ทีเดียว นะครับถ้าดูองค์ใหญ่ออกปุ๊บองค์เล็กนั้นก็จะดูง่ายเพราะว่า พระของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี้ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับใครไปขอพรท่านอธิษฐานเป็นลูกศิษย์แล้วก็จะมีพระเข้ามาหาเรื่อยๆแล้วก็ท่านนั้นก็ จะได้มีเงินมีทองการใช้จ่ายได้นะครับเพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้น บอกตามตรงคือพระท่านนั้นมีราคานะครับ เป็นล้านทีเดียว บางองค์ก็เป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับ นี่ก็ดูเป็นตัวอย่างลักษณะของพระนะครับเห็นไหมครับว่า จะมีความ คมชัดทีเดียวนะครับ เนื้อหาของพระนั้นเก่าจริงนะครับ เก่าจริงนะครับผมก็เคยไปขอพรท่านนะครับ ขอเป็นลูกศิษย์ท่าน แล้ว ต่อมาก็ได้พบพระของท่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลายพิมพ์ด้วย แล้วผมก็ได้ศึกษาเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าผมมีพระทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กนั้น ได้เปรียบเทียบดูเนื้อหาของพระ ทุกองค์เลยนะครับ เนื้อหาของพระนี้สวยงามนะครับ ด้านในนี้สวยงามจริง จะเป็นองค์ดำยิ่งสวยงามเลย แล้วก็แกะดูลักษณ์นะครับ แกะดูลักษณ์ว่าลักษณะ การชุบลักอย่างไร ผมก็รู้นะครับว่าลักษณะอย่างไร ผมก็วันหลังจะเอามาเปิดเผยดูนะครับนี่ก็ได้ดูองค์ใหญ่องค์เล็กนี้ ก็ถือว่าทุกท่านนั้นจะได้มีประสบการณ์ไปพร้อมๆกันทีเดียวกับพระองค์ใหญ่องค์เล็ก องค์ใหญ่นั้นก็เป็นองค์ครูทีเดียวนะครับ ตอนที่ผมได้พระนั้นก็ ไปอธิษฐานกับท่านนะครับว่า ตั้งแต่มาไม่เคยได้พระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสักทีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ทั้งพระปิดตาได้ทั้งตะกรุด ได้ทั้งเบี้ยแก้ ก็จะเอามาให้ทุกท่านนั้นได้ดูกันแต่ละชิ้นแต่ละอย่างไปนะครับ วันนี้ก็ขออำลาเท่านี้นะครับ